Plants vs Zombies Fusion เวอร์ชั่นใหม่และอัปเกรดใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ งั้นก็เริ่มเล่นกันเลย ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะไรแล้ว ไหนดูฟิมีกระหล่ำกับกระถางเพิ่ม เยี่ยม กระถางก็มีตั้งแต่25กับ50ขึ้นไป ดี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  เวอร์ชั่นหลังคาเหมือนว่าเขาจะปรับแต่งอะไรมาใหม่เนี่ย เป็นหลังคารอยแตกแล้วก็ มีบ้านลุงแฟมบ้าบนหลังคาด้วยปะโท แล้วมีรั้วกันด้วยนะ ฮะ มีด้วยเหรอรั้ว มาสุดท้ายดาบสุดท้าย ธงสุดท้ายฮะเฮ้ยดูดแม่เหล็กเข้าไป สุดท้ายสุดท้ายฟกอฟฟกอฟ เยี่ยม กระหล่ำมันทำ damage น้อยเหรอเลย ไม่เนี่ยเราได้มาแล้วข้าวโพด ลองเอากระหล่ำกับข้าวโพดกลายเป็นกระหล่ำข้าวโพด รูปทรงมันเหมือน ก็เหมือนกระหล่ำนั่นแหละ <laughs> damage ดีหรือเปล่า damage ใช้ได้อะ วางเพิ่มวางเพิ่มวางเพิ่มฮะวางเพิ่ม ตะวันได้ไหมไม่ได้ กระถางกระถางได้เหรอฮะกลายเป็น กระถางข้าวโพด ไม่จำเป็นอันนี้ ขุดทิ้งเลย วู้ มันเว้ย นี่ฮะเหมือนว่าเวอร์ชั่นใหม่เขาจะเพิ่มกระถางไม่ใช่กระถาง บัวรดน้ำต้นไม้มา ขอจากก่อนละกันเราได้เจ้าฟูกับระเบิดมา แล้วก็ตัวฝามหัว กับ เราสามารถส่องดู status ได้ มีพลังเลือด77 บาท 77 หรือว่า อะไรพวกนี้ อ่านไม่ออกภาษาจีน ก็พูดไปงั้นก่อน แล้วก็มีมีกลางคืนด้วย เราไม่ต้องเสียเงินซื้อหรอ แต่มันมีประโยชน์หรือเปล่า อันนี้อีก8วินาที อีก6วินาที ถ้าเราขายอ่ะ เอาขายไปแล้ว ขายไม่ได้เงิน แล้วเราได้อะไร เงินก็ไม่ได้ คือจะขายทำไมก่อน ไม่เข้าใจ แต่เก็บสะสม ไปที่จุดผสมกันดีกว่า เหมือนว่าจะมีอันนี้ฮะ เป็นฟักทองผสมกับข้าวโพด แล้วก็กระหล่ำผสมกัน ไม่มีแตงโมอ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ตัวอะไรนี่ ผมเรียกว่าตัวต้นกันลูกบอล กระเทียมฮะ กระเทียมเนี่ยมันทำอะไรได้อ่ะ มีประโยชน์หรือเปล่า ก็ลองใช้ดูก่อน เอาแม่เหล็กไปด้วยเผื่อ มาใส่กระเทียมได้ไหม ใส่ได้ อ่ะ ใส่ปั๊บกลายเป็นกระหล่ำกระเทียม แล้วข้าวโพดอ่ะ ข้าวโพดก็กลายเป็นข้าวโพดกระเทียม เฮ้ย ทำ damage พิษ เอาจริงดิ ดูอีกทีดูอีกที damage อะไร เฮ้ยทุกคน เป็น damage พิษ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจัด อ้าว วางเยอะๆเลยครับท่านผู้ชม หน้าตาดูแบบดูตลกตลกพวกนี้ <laughs> เอามาฝงกับกระเทียมแล้วเนี่ย แต่ว่า damage ของมันคือเป็น damage พิษเพราะถ้าไม่ใช่จะเป็นพวกกงพวกเกาะเนี่ย สามารถเคลียร์ทางได้ สามารถทำ damage มันได้ เออดีอ่ะ yes ต่อไปได้ตัวอะไรอ่ะ ต่อไปตัว ตัวล่ม ต้นไม้ล่ม <gasps> เดี๋ยว นั่นอะไรวะน่ะ นั่นมาอะไร ลูกกลมๆ อย่างกับวอลนัท แต่เป็นหุ่นยนต์ What กับนี้ก่อนข้าวโพด ข้าวโพด เยี่ยม กับกระหล่ำ นี่เยี่ยม เอ้ย เป็นใบกระหล่ำเว้ย ใบกระหล่ำดูดีนะ ข้าวโพดกระเทียมยิงสองนัดก็ตุยแล้วครับ โดนพิษไปเลย โดนพิษไปเลย อ้าว อะไรมา อะไรมา จึ๊บ พอระวัง โอ้ มันเหยียบ เฮ้ย เอาไงอะทีนี้ หรือว่าเราต้องเอาพวกนี้มากั้นทางไว้เหรอ ฮะ เดี๋ยวลองเลย ลอง โอเค นั่นมาแล้ว อุ้ย นี่ไง สามารถให้มันหยุดได้ เยี่ยม เฮ้ย ลูกเจี๊ยบมาจากไหน ลูกเจี๊ยบ <laughs> ตัวโคตรเล็กเลยอะ ไม่เหมือนภาคหนึ่งอะ อันนี้มันตัวเล็กเกิน ไอ้ซอมบี้จิ๋ว อ๋อ ถ้าเราทำลายเกาะวอลนัทเสร็จปั๊บก็มันจะมีลูกของมันออกมา อ่ะ เราต้นไม้เพิ่ม ต้นไม้เยอะเนี่ย ดาวเรือง อ๋อ น้องให้เงินได้ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ พอเราไปวางใส่ตรงนี้ วางไม่ได้ฮะ อ๋อ ไม่มีชื่อด้วย เป็นกาแฟ อ๋อ สามารถเก็บเงินได้ ก็นึกว่ามันจะไม่มีเงินให้อะเนี่ย แต่มันเอาไว้ทำอะไรวะ สงสัยไม่ชอบผู้เรียนมากๆ แกเป็นแวมไพร์เลยไม่ชอบผู้เรียน ดอกดาวเรือง โอเค เหมือนว่าดอกดาวเรืองมีการผสมมาหรือเปล่า มาเราเปิดสมุดดูได้ แต่ว่ามันติ่งหนึ่งคือประวัติมันไม่มีฮะ ในเวอร์ชั่นใหม่ นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่มี ผสมไอ้พวกนี้ได้กระหล่ำกระถาง ก็รูปร่างเหมือนเดิม แต่ฝีเปลี่ยนไปหน่อยเฮ้ย มีสองดอกด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไปใช้ด้วยดีกว่า เอาล่ะทุกคนนะ ผมเคยเห็นในคลิปของต่างชาติเขาเล่นกันมาแล้ว เขาใช้ผงปุ๋ยอันนี้ เทไฟข้างหลังตรงนี้ เทไฟตรงนี้นะ อ่ะ เทไฟเลยปุ๊บ กลายเป็นข้าวโพดปืนยักษ์ <laughs> ดีเลยแบบนี้ แบบนี้แหละ เต้นมันๆหน่อย แล้วก็กล่องของขวัญได้ไหม กล่องของขวัญวางไม่ได้ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ยิงเลย ปิ้ว ปาบ เท่านี้ก็มันๆเลยครับคราวนี้ก็เล่นมันละ เฮ้ยกาฝูนมันก็ไม่ได้ดาวน์โหลดนานนะ ดาวน์โหลดแค่แป๊บเดียวเอง มา ใครมาต่อ เฮ้ย ปิ้ว นี่ เยี่ยมยอด วางเพิ่มเจอ ยิงเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้นี่มาไอ้นี่มา เอาเปลี่ยนเป็นข้าวโพด ยิงเลยเอ้ย ปาบ โอ้ยอะไรวะน่ะ โบลีน ยิงก่อนยิงก่อนเอ้ย เอา เลนบนเลนบนเลนบน เลนบนเอาไม่อยู่เลนบนเอาไม่อยู่ โอ้ย ปราบ เรียบร้อยต่อไปก็เป็นด่านของใคร แตงโม ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นด่านแตงโมผมขอมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้เลยผสม3ตัว อันนี้เป็นกระหล่ำข้าวโพดกับ แตงโมนะครับอ่ะขอเล่นหน่อย เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ซอมบี้ยักษ์กับซอมบี้หุ่นยนต์ยักษ์ นี่คือเกาะใหญ่แน่นอนไม่มีตัวระเบิดด้วย กลับไปตัวโบลีน ตัวโบลีนนี่มันใช้แม่เหล็กใช่ไหม เราเอาแม่เหล็กไปด้วยอะทานตะวันกับ อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ อยากรู้ damage มันเท่าไหร่อ่ะ แรงเปล่า หุ้ย damage แรง ทีเดียวจอเลย โอเคงี้ก็ดีเลยครับ ดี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  ใช้ตั้ง3อุ้ยฟักทองราคา250ถูกจัด ฝึกจัดประหลัดบอก แม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็ก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวมันโดดไปนู่นแล้ว แม่เหล็กดูดระเบิด โธ่เอ้ย อ่ะ ตัวปิดกับกระหล่ำอะแบบกระหล่ำ นี่เพื่อจะได้ปลาใส่มันแรงๆ ปลาใส่แล้วเลยปลาใส่แล้วโอ้โห ก่อนจะยิงช้ามาก เอ้ยเอ้ยวางก่อนวางก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยมันดูแม่เหล็กได้ปะเนี่ย ทุกคนแบบนี้อะ damage แรง ใช้ตัวร่มต้นไม้ร่ม ต้นไม้ร่มกับกระหล่ำ ทำให้ damage แรงขึ้น โอเคเอาล่ะครับมาวางเพิ่มเลย เอา เฮ้ยเอาไงกับไอตัวนี้มันไปแล้วอ่ะ มาอีกแล้ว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  ยิงดิยิงยิงยิง โอ้โห <laughs> โอ้โหทุกคนแพ้เลยแพ้อย่างราบคาบ ฟักทองผสมได้กลายเป็นปืนใหญ่ฟักทอง <laughs> ปึ๊บปึ๊บโอ้โห damage แรงมาก อ่ะวางเพิ่มเลยแล้วก็กระสุนมัน reload แป๊บแป๊บเดียวเองนะ เนี่ย เฮ้ยแป๊บเดียวหรือนาน น่าจะนานอยู่แหละเอากระสุนดาวน์โหลดนานนะ <laughs> นึกว่าดาวน์โหลดแป๊บเดียวอ๋อพอได้อยู่พอได้อยู่ อ่ะวางต่อเยอะๆเลย ปืนใหญ่แตงโม อายักษ์มาเดี๋ยวลองยิงสิ โอ้โห ตายเลย พระเจ้า ตายเลยฮะ ไม่ได้กุกไม่ได้เกิด อยากมาอยากมา ปิ้ว คือขอพูดน้ำมันจัดเลยนี้ วางเพิ่มวางเพิ่ม จึ๊บ แล้วก็ราดไฟแช่น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งได้ น้ำแข็งทำ damage ไหม ปิ้ว นี่น้ำ โอ้ยหลัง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  ทุกคนรู้ไหมเราสามารถเอาปืนลูกกระสุนปืนใหญ่ของตัวน้ำแข็งมาตรงนี้ได้ ก็กลายเป็นพวกเดียวกันนี่ ชึบแช่แข็ง นี่แช่แข็งเรียบร้อยเอ้า ทีเดียวเลยทีเดียวเลย ฮู้ เรียบร้อย แล้วด่านต่อไปเป็นเจ้าตัวปืนใหญ่อีกแล้วนะครับ มันก็มีผสมหลายอย่างนะ ตั้งแต่เวอร์ชั่นมาใหม่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง อันนี้อันเดิมๆอันเดิมๆ อันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ปลดล็อกนะ แต่เราต้องหาคู่มือวิธีค่ายตัวนี้ ตัวโบลีนแตงโมนะครับ แล้วก็มีตัวหลากหลายมากมายที่ ยังหา มีตัวใหม่มากมายเลย เอ้ยนี่ไมเคิลแบบไหน ไมเคิลเสื้อสีขาว ประวัติไม่มีฮะ แล้วเขาจะกี่ประวัติทำไมอ่ะ ตัวนี้ฮะ มันผสมกับระเบิดน้ำแข็ง เห็ดระเบิดน้ำแข็งอันนี้ผสมกับ ปืนใหญ่น้ำแข็งนะครับ มันก็เราก็จะได้ผสมกับตัวนี้เลย นะ คือไม่รู้ชื่อมันชื่อว่าอะไร โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเกม Plants vs Zombies Fusion นะครับ หากใครรู้ผมเป็นต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ผมก็ขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้มีตัวนี้ด้วย ตัวอะไรวะ <laughs> หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ